คุณผู้ชมตัวแทนชาวบ้านสามหมู่บ้านยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คัดค้านการสร้างวัดจีนเล่งเน่ยยี่สาขาเชียงใหม่เพราะกังวลว่าอาจจะได้รับผลกระทบในหลายๆด้านเลยค่ะ ตัวแทนชาวบ้านหมู่บ้านริชชี่ริชแลนด์หมู่บ้านเมาน์เทนวิวและหมู่บ้านเรกวิวพาร์คสองตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เขายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อคัดค้านการสร้างวัดจีนเล่งเน่ยยี่สาขาเชียงใหม่บริเวณที่ดินขององค์กรองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ย่านถนนวงแหวนรอบสามหมู่บ้านรองอ้อตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตัวแทนชาวบ้านครับระบุว่าที่ผ่านมาโครงการก่อสร้างวัดจีนได้ทำประชามติไปแล้วสามครั้งแต่ว่าชาวบ้านที่อยู่ที่บริเวณโดยรอบนั้นไม่ทราบและไม่ได้มาร่วมการทำประชามติและก่อนหน้านี้ได้มีการยื่นหนังสือถึงรองนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อไปแล้วซึ่งก็กังวลนะครับว่าการก่อสร้างนั้นจะส่งผลกระทบหลายด้านเช่นเรื่องของกลิ่นธูป พี เอ็ม สองจุดห้า เสียงดังจากการสวดมนต์และเสียงประทัดรวมทั้งการจราจรจึงอยากให้มีการศึกษาให้รอบด้านและยกเลิกโครงการดังกล่าวเพื่อไม่ให้กระทบกับผู้พักอาศัยครับ
ทางนี้นายวีรพงษ์วงแสนศรีนิติกรชำนาญการพิเศษศูนย์ดำรงธรรมเชียงใหม่ได้รับหนังสือร้องเรียนเพื่อนำไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ
ครับก็มีทั้งมุมมองของคนที่อยากให้สร้างที่อาจจะดูเรื่องของคณะศรัทธาแล้วรวมถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่แต่ในข่ณะเดียวกันประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็เป็นกังวลอย่างที่บอกไป
อืม ค่ะ ใช ค่ะ อืมนะคะก็ก็มีสองฝากฝั่งนะนะคะทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วยก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกันว่าไหนจะเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดนะคะ
นะครับ ครับ ครับ